ปราง กัญญ์ณรัณใส่เสื้อเอวลอยแจกความสดใส ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆเลยสำหรับนางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล หรือว่าเลดี้ปราง ที่ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้ว โดยถ้าใครที่ติดตามก็จะได้เห็นความสวยออร่าของปรางออกมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งสวยสดใสน่ารักไม่มีที่ติเลย ทั้งนี้ก็เพราะว่าปรางนั้นเป็นนางเอกสาวที่ดูแลรูปร่างของตัวเองเป็นอย่างดี ออกกำลังกายเป็นประจำ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงหุ่นดีขนาดนี้ ล่าสุดปรางก็ได้ออกมาอวดลุคในวันสบายๆที่แต่งตัวแบบชิลๆแต่ว่าสวยมาก ลุคนี้คือดีไปหมดเลย โดยปรางมาในลุคเสื้อสีขาวเอวลอยกางเกงยีนขายาว พร้อมกระเป๋าสีดำใบเล็กๆ เพิ่มความเก๋ ลุคนี้บอกเลยว่าดีไปหมด เพราะว่าหุ่นก็เป๊ะ ใบหน้าก็สวยใสไร้ที่ติ ผมก็หนาสลวยดูดีมีสุขภาพ ไม่ว่าจะมองมุมไหนปรางก็สวยไปหมดเลย จะมุมเสยมุมตรงก็รอดสมแล้วที่เป็นนางเอกขวัญใจแฟนๆสำหรับลุคนี้เอาไปเลย สิบ คะแนนเต็มแบบไม่หัก ทั้งสวยทั้งน่ารักแถมลุคนี้ยังเซ็กซี่เบาๆอีกด้วย หุ่นสวยผิวดีผมยาวสลวยลุคนี้มันช่างดูดีไปหมดเลย สมแล้วที่เป็นเลดี้ปรางของแฟนคลับ